สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในไทยช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ดูเหมือนว่าปีนี้จะเป็นเรื่องของการปรับตัวเป็นหลักเลย ทั้งไวรัสทั้งเราเอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็อย่างที่ว่านะคะ ภาพใหญ่คือเรากำลังเปลี่ยนจากโรคระบาดใหญ่ มาเป็นโรคที่เอ่อคล้ายๆ โรคประจำถิ่นมากขึ้น แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกัน ทั้งตัวเลข แนวโน้ม สายพันธุ์ แล้วก็คำแนะนำต่างๆ ค่ะ
ครับผม น่าสนใจครับ งั้นเริ่มที่ภาพรวมต้นปี หกแปด เลยครับ ข้อมูลล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าดูเฉพาะเดือนมกราคมนะคะเอ่อยังมีคนติดเชื้อเข้ารักษาในโรงพยาบาลเรื่อยๆ ค่ะ เฉลี่ยสัปดาห์ละประมาณ หนึ่งพัน ราย ยอดสะสมทั้งเดือนก็เกือบเกือบ เจ็ดพัน รายค่ะ
พันรายต่อสัปดาห์ แต่ว่ายอดเสียชีวิตล่ะครับ
อันนี้น่าสนใจมากค่ะ คือยอดเสียชีวิตสะสมในเดือนมกรามีแค่ สาม รายเท่านั้นเองค่ะ
โหสามราย น้อยมากเลยนะครับ เมื่อเทียบกับยอดเข้าโรงพยาบาลตั้งเกือบ เจ็ดพัน นี่มันบอกอะไรเราครับ เหมือนการติดเชื้อกับป่วยหนักมันไม่ค่อยไปด้วยกันแล้ว
ใช่เลยค่ะ คือประเด็นสำคัญไม่ใช่แค่ตัวเลขมันต่ำนะคะ แต่คือการที่มันแยกชัดเจนจากอัตราการติดเชื้อ ถ้าเทียบกับระลอกก่อนๆนะคะ มันชี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไวรัสกับเราเปลี่ยนไปจริง ๆ อาจจะเพราะวัคซีนภูมิคุ้มกันเดิม หรือตัว เจ เอ็น หนึ่ง เองที่ระบาดหลักตอนนี้
อ๋อครับ แล้วถ้าเทียบกับปี หกเจ็ด ทั้งปีล่ะครับ แนวโน้มต่างกันเยอะไหม
ปี หกเจ็ด ทั้งปีนะคะ ติดเชื้อสะสมเกือบ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น ราย เสียชีวิต สองร้อยยี่สิบสอง ราย อัตราป่วยตายแค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เองค่ะ ซึ่งถือว่าต่ำมาก กรมคุ้มครองโรคก็คาดว่าปี หกแปด เนี่ย อัตราติดเชื้อรวมๆ ก็น่าจะน้อยกว่าปี หกเจ็ด ด้วยซ้ำ
ยิ่งตอกย้ำว่าความรุนแรงมันลดลงไปเยอะจริงๆ
ค่ะ ถึงจะยังติดกันอยู่แต่ความรุนแรงโดยรวมลดลงชัดเจนค่ะ
แล้วแนวโน้มตามช่วงเวลาหรือพื้นที่ล่ะครับ มีอะไรน่าจับตาไหมครับ
ก็คาดกันว่าอาจจะมีช่วงที่ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นบ้างค่ะ อย่างสงกรานต์หรือหน้าหนาว เหมือนโรคทางเดินหายใจอื่น ๆ แต่ยอดเสียชีวิตก็น่าจะยังต่ำอยู่ ส่วนพื้นที่ระบาดต้นปีนี้จะเห็นอัตราป่วยสูงหน่อยในจังหวัดท่องเที่ยวหลัก
พวกภูเก็ต ชลบุรี สงขลา
ๆ ใช่ค่ะ อาจจะเพราะคนเดินทางเยอะ
ครับ แล้วกลุ่มอายุไหนที่ยังต้องระวังเป็นพิเศษครับตอนนี้
ถ้าดูข้อมูลจากปี หกเจ็ด นะคะ กลุ่มที่ติดเชื้อเยอะสุดก็ยังเป็นผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป รองลงมาก็วัยทำงาน สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี กับ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี แต่ที่สำคัญคือผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เลย ยังเป็นกลุ่ม หกสิบ ปีขึ้นไป หรือกลุ่ม หกศูนย์แปด ที่เราเรียกกัน
กลุ่มเปราะบาง หกศูนย์แปด นี่เอง
ค่ะ ผู้สูงอายุ ผู้มีโรคประจำตัว หญิงตั้งครรภ์ กลุ่มนี้ยังต้องเน้นป้องกันเป็นพิเศษค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้เรื่องตัวไวรัสบ้างครับ สายพันธุ์หลักต้นปี หกแปด นี่คือตัวไหนครับ
ตัวหลักยังเป็นโอมิครอน เจ เอ็น วัน ค่ะ สัดส่วนตอนนี้ก็ราวๆ หกสิบห้าถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์จุดเด่นของมันคือแพร่เร็ว แล้วก็หลบภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าเดิม
แพร่เร็วแต่อาการล่ะครับ
อาการโดยรวมมักจะไม่รุนแรงค่ะ คล้ายๆ ไข้หวัดทั่วไปเลย แบบมีไข้ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ ปวดเมื่อย ปวดหัวอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าช่วงแรก ๆ แล้ว
ค่ะ แล้วก็มีสายพันธุ์อื่น ๆ ที่เฝ้าระวังนะคะ แต่สัดส่วนน้อยกว่ามาก อย่าง เอ็กซ์ อี ซี หรือบางตัวที่คุณหมอยงพูดถึงอย่าง L หรือ แอล พี แปดจุดหนึ่ง แต่ตอนนี้ เจ เอ็น วัน ยังเป็นตัวหลักค่ะ
แสดงว่าอาการส่วนใหญ่ถ้าติดก็เหมือนหวัด แต่พอแพร่เร็วมากๆ ก็อาจจะกระทบกลุ่มเสี่ยงหรือระบบสาธารณสุขได้ ถ้าคนป่วยพร้อมกันเยอะ
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นความท้าทายเลย คือต้องสื่อสารให้คนไม่ตื่นกลัวเกินไป แต่ก็ยังต้องระวังในกลุ่มเปราะบาง แต่ข่าวดีคือ วัคซีนรุ่นปัจจุบันโดยเฉพาะตัวใหม่ที่อิง เอ็กซ์ บี ดี หนึ่งจุดห้า เนี่ย ยังกันป่วยหนักได้ดี แล้วก็กระตุ้นภูมิต่อ เจ เอ็น จุดหนึ่ง ได้ค่อนข้างดีด้วยค่ะ
ๆ งั้นคำแนะนำเรื่องวัคซีนปี หกแปด นี่มีอะไรอัปเดตบ้างครับ ยังต้องฉีดทุกคนไหม
คำแนะนำหลักคือยังแนะนำให้ฉีดประจำปีค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด ที่ว่าไปแล้ว ก็แล้วก็เด็กเล็กต่ำกว่า ห้า ขวบ วัคซีนรุ่นใหม่ที่อิง เอ็กซ์ บี ดี หนึ่งจุดห้า ก็มีให้ฉีดแล้ว ช่วยเสริมภูมิได้ดี
ถ้าเคยติดเชื้อมาต้องเว้นนานไหมครับ
ควรเว้นอย่างน้อย สาม เดือนค่ะ ก่อนจะฉีดเข็มต่อไป
แต่ก็อาจจะมีคนเริ่มรู้สึก เอ่อ ล้ากับการฉีดวัคซีนไหมครับ แบบฉีดบ่อยแล้ว
ใช่ค่ะ อาจจะมีภาวะวัคซีน fatigue อันนี้ก็ต้องสื่อสารประโยชน์ในแง่ลดความเสี่ยงป่วยหนักในกลุ่มเปราะบางให้ชัดเจน อย่างที่คุณหมอยงให้ข้อมูล เด็กเล็กอาจจะมีภูมิธรรมชาติจาก เจ เอ็น วัน บ้างแล้ว แต่ไวรัสมันก็กลายพันธุ์ต่อได้อีก เลยยังต้องติดตามข้อมูลกันไปค่ะ
ครับ แล้วการป้องกันตัวเองล่ะครับ นอกจากวัคซีน
ก็ยังเป็นพื้นฐานเดิมๆค่ะ สวมหน้ากากในที่แออัดอากาศไม่ถ่ายเท ล้างมือบ่อยๆ ตอนนี้จะเน้นการตัดสินใจส่วนบุคคลมากขึ้น ร่วมกับการปกป้องคนรอบข้างที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
ถ้าสงสัยว่าติดหรือมีอาการควรทำไงครับ
ก็ตรวจ เอ ที เค ค่ะ ถ้าบวกแต่อาการน้อยก็ไม่บังคับกักตัวแล้ว แต่แนะนำให้เลี่ยงที่ชุมชนหรือใกล้ชิดกลุ่มเสี่ยงสัก ห้า วัน ถ้าอาการหนักขึ้นก็ไปหาหมอค่ะ
ครับผม ส่วนตามโรงเรียนหรือที่ทำงานก็คงปรับตามสถานการณ์ไป
ใช่ค่ะ อาจจะมี ดับเบิลยู เอฟ เอช บ้าง หรือใช้มาตรการ โควิด Free Setting เดิมตามความเหมาะสม แล้วก็อย่าลืมต้องกันไข้หวัดใหญ่ควบคู่กันไปด้วยนะคะ
ครับ สรุปแล้วปี หกแปด โควิดก็ยังอยู่กับเรานะครับ กลายเป็นโรคทางเดินหายใจโรคหนึ่ง เจ เอ็น หนึ่ง เป็นตัวหลัก แพร่เร็ว แต่เบาลงเยอะ กลุ่มเสี่ยงยังต้องระวัง วัคซีนการป้องกันตัวเองยังสำคัญ
ใช่ค่ะ เรากำลังเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างสมดุล
ครับผม ก็น่าสนใจมากครับ พอพูดถึงการปรับตัวอยู่กันยาวๆ ก็นึกถึงคำถามทิ้งท้ายเหมือนกันครับ ว่าในเมื่อไวรัสมันพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่าง L หรือ เอ็กซ์ เอส อี ที่ว่า แล้วการจัดการก็เน้นที่เราดูแลตัวเองมากขึ้น นอกจากวัคซีนกับหน้ากากเนี่ย มันอาจจะต้องมีนวัตกรรมทางสังคม หรือเครื่องมือสาธารณสุขแบบอื่นอีกไหม ที่จะช่วยให้เราอยู่กับมันในชีวิตประจำวันได้แบบยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาว
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ ว่าจะมีอะไรมาช่วยเราได้อีกบ้างนะคะ